เดินตามไปครับ เนี่ยครับไม่รู้ว่าจะโดน เกือบโดนถีบนะครับ สมมุติก็ยังเดินตามเขาไปอยู่ดี ยังตามเขายังไปอยู่ดีนะครับ กลมกลม เจอหมานะครับผมเลี้ยงหมานะครับผมเลี้ยงชิบะครับ ซึ่งแต่หัวไม่รู้กี่รอบแล้ว เฮ้ย มาเยอะ
เจ๊มันแสบแก้วหู เจ๊นี่มันแสบแก้วหู ทุกคนดูนะครับอันนี้คือชิบะนะครับชิบะ
เชี่ย
ปสองจับมือครับ กินน้ำไหมหมาน้ำไหม อะไรวะ
อุ้ยหมา
มากินน้ำไหม หมากินน้ำ
ห้อง
น้ำเฮ้ยหมา
อุ้ยหมา
เป็นอะไร ไอ้นี่มันเป็นอะไร
เอ้า น้องชายเฮ้ยก็เดิน
ตอกกันเลยตอก เฮ้ยมันเป็นกันเหรอ
ต้องสดได้จ้าต้องสดได้จ้าต้องสดอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยมาไง กับทุกอย่างที่ขวางอ่ะ เฮ้ย หมาน่ารักจังเลย โดนหมาไล่
ที่ตัดผมสั้นบอกมันสาว
กูมาเลย
พังประตู หมาหมากินน้ำ
หมามามา
พังประตู